สวัสดีครับ ผมกุ๋ยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องในวันพฤหัสที่ 17 กันยายน ปี 2563 วันนี้เราจะมาพบกับแฟนๆพระเครื่องหลายเรื่องด้วยกัน เช่นเรื่องเดียวที่ค่อนข้างจะสำคัญก็คือผมได้ รับสายหรือ ไลน์หรือแม้กระทั่งเมสเสจจากชาวต่างประเทศ สิงคโปร์ มาเลเซีย จีนนะครับ หมู่นี้เข้ามาบ่อย คือเนื่องจากหลังจากที่เรา มีการทดลองแล้วก็เรื่องของการเช็คพระโดยหลักวิทยาศาสตร์ หลักฐานที่จับต้องได้ แล้วก็ ประวัติศาสตร์ที่มีรวมทั้งหมดก็เลยมีการ จากต่างประเทศที่โทรมาหรือส่งข่าวมามากมาย ผมก็เป็นห่วงนะครับว่าสำหรับ พ่อค้าหรือเซียนพระที่ขายพระอยู่นะครับ คือวันนี้ที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็คือ ทางต่างประเทศขอให้ผม ช่วยทำคลิปชัดๆ แล้วก็ขั้นตอนกับวิทยาศาสตร์ทั้งหมดให้เขา เพื่อไปพิจารณา เพราะเขาตามเรามาหลายเดือน แต่ตอนนี้ต้องการความชัดเจน นะครับ แต่ก็เป็นข่าวร้ายอีกข่าวหนึ่งสำหรับเซียนพระ ระวังให้ดีนะครับ หลังจากโควิดผ่านไป เครื่องบินได้บินหรือเราอนุญาตให้เขาเข้าเมืองได้ คุณเตรียมตัวนะครับ คืนพระเป็นระนาวเลยนะครับ เพราะจากตอนนี้เริ่มจะมีการส่งไปรษณีย์ ส่งพระมาให้ผมเช็ค ซึ่งเจอพระเก ไม่น้อยทีเดียวนะครับ จนคณะโทรศัพท์เช้านี้ทำให้ผมต้องมาทำคลิปนี้นะครับ ก็คือ ความชัดเจน โดยเฉพาะต่างชาติเขาเชื่อหลักวิทยาศาสตร์ เขาไม่เชื่อ ฟังเขาเล่า หรือจำเขามา หรือ ตามเขาบอกไม่ใช่นะครับ เขาต้องเป็นหลักวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์กับหลักฐานที่จับต้องได้ วันนี้ก็เช่นกันทำตามคำขอร้องของชาวสิงคโปร์เช้านี้นะครับ โทรมาโดยตรงเลยนะครับ ผมเป็นคนรับสายเอง เพราะผมก็สามารถพูดภาษาจีนกลางได้ ก็เลยมีการคุยอยู่สนทนายาวพอสมควร ผมก็เลยวันนี้ตั้งใจทำคลิปนี้ ให้ชาวโลก หรือแฟนๆพระเครื่องของอยู่ต่างประเทศได้เห็น คืออยากรู้ว่าสมเด็จที่แท้จริงจะเป็นยังไง เพราะที่แล้วมา เขาได้แต่ ฟังเขาว่าจำเขามา เขาไม่สามารถรู้อะไรเลยหมายถึงผู้ซื้อนะครับผู้บริโภคไม่สามารถที่จะรู้เรื่องอะไรอยู่ที่เซียนพูดว่าไงว่างั้น ปรากฏว่าหลังจากคลิปที่เราออกก็เลยมีการวันนี้เพื่อขอให้ช่วยทำคลิปให้มันชัดเจนขึ้น ผมก็เลยจะเอามา แสดง การทดสอบพระสมเด็จให้ท่านได้ฟังได้ชมได้ดูนะครับก็เราจะเริ่มต้นจากเช็คจากกล้อง 1,600 เท่านี้ก่อนนะครับ คือหนึ่งณตอนนี้เราได้เห็นอะไรบ้างนะครับจากจอขยายจากกล้อง 1,600 รวมกับจอที่ใหญ่ขึ้นก็ประมาณ 2,000 กว่าเท่านะครับเราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนว่าเราเห็นอะไรบ้าง หนึ่งที่เราได้เห็นก็คือเนื้อซุ้มกอนะครับเนื้อซุ้มกอ ที่เราได้เห็นนะครับนี่คือเนื้อซุ้มกอ นะครับเนื้อซุ้มกอ นั่นสอง เราก็จะเห็นดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าตรงนี้นะครับ สามก็คือบล็อกแม่พิมพ์ไม้ที่ท่านเอาแม่พิมพ์เผาแล้วก็เอามาใส่เป็นมวลสาร แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ในคัมภีร์ใบลานในนั้นระบุก็คือ เหล็กไหลไพดำนะครับนี่คือจุดนี้ องค์นี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ นะเราจะดูได้ว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับส่วนจุดเล็กๆนี้เป็นทองคำนะครับเป็นทองเม็ดทองคำเล็กๆนะครับซึ่งเป็นตะไบทองนะครับเล็กๆซึ่งมักจะส่วนใหญ่จะเก็บในองค์พระเก่าๆจะมีหมดนะครับพระตั้งแต่100 กว่าปีขึ้นไปถึง ยุคเก่าๆต้องมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระรอด 1,300 ปีก็มีนะครับมีมวลสารตามที่คุยนะครับซึ่งเราดูจากตรงนี้ในเหตุการณ์ตรงนี้ บางสิ่งบางอย่างเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าข้างในมีอะไรมากกว่านี้ เท่าที่ผมเคยเช็คบางองค์มีโรเลียมบางโรเลียมที่โชว์ขึ้นมาไม่ใช่พระผมเป็นพระลูกค้าที่มาเช็คพระโรเลียมตัวนี้แพงกว่าทองคำ10 เท่าตัวนะครับ ซึ่งอยู่ที่พระบางองค์มีบางองค์ไม่มีแต่ผมจะ พูดอีกคำหนึ่งก็คือเพื่อไม่ให้พวก กบในกะลามาคอมเมนต์แล้วถ้าไม่จำเป็นอย่าคอมเมนต์มานะครับผมไม่ชอบพวกคุณที่คอมเมนต์มานะครับคุณคอมเมนต์มาแล้วเหมือนกบในกะลาเดี๋ยวผมก็ด่าให้แล้วทำให้ผมเหมือนกับคนปากไม่ดีนะครับ ไอโรเดียมเนี่ยถามว่ามาไงในสมัย150 ปีมีโรงงานถลุงเหล็กหรือเปล่าไม่มีนะครับแต่ทำไมถึงมี คือดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าพวกนี้มันก็คือแร่ธาตุที่มีมาผมเข้าใจว่าก็คือตามจากสมเด็จที่ไปเอาดินศักดิ์สิทธิ์พวกนี้มาก็ในดินนั้นก็จะมีแร่ธาตุที่ติดกันมา เพราะฉะนั้นมีบางตัว เป้มีตัวอีกตัวที่แพงกว่าทอง2 เท่าชื่ออะไร
โรเดียม
อันนี้10 โรเลียม
โทษทีครับพาเลเดียม
พาเลเดียมนี้แพงกว่าทอง2 เท่าแต่ โรเดียมแพงกว่าทองถึง10 เท่า นะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามาจากไหนก็มาจากดินที่ท่านไปเอาจากแต่ละเขาภูเขามาเพราะนั้นมีอยู่เมื่อเรามาเห็นรูปภาพที่ความชัดเจนตรงนี้เราสามารถมองได้องค์นี้ถามว่าองค์นี้แท้ไหม ถ้ามองแบบนี้แท้แน่นอน 1,000,000%คือจากกล้องด้วยพันเอ็กมวลสารเราโชว์เห็นหมดแต่ขณะเดียวกันบางอย่างที่อาจจะอยู่ข้างในองค์พระ ที่โชว์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการโชว์ไม่ได้สิ่งที่ผมพูดไปตะกี้ที่เราเจอเช่นผงเหล็กไหลนะครับ เจ็ดโป่งเจ็ดป่าพวกนี้นะครับพวกนี้เราก็จะไปหาในเครื่องที่ ผมเพิ่งสั่งมานะครับจากเมืองนอกมาซึ่งใช้เวลาในการพัฒนาเครื่องนี้มา 4-5 เดือนที่เราซุ่มไว้เราก็จะเอาองค์นี้ เข้าเครื่องเช็คดูว่ามวลสารตามที่เห็น กับที่เราในบางเรื่องที่เราสงสัยแล้วเราจะหาเจอไหม เครื่องนี้มันต้องละเอียดกว่าบางครั้งการเช็คที่เข้าเครื่องนี้มันใช้เวลากับใช้ ทุนทรัพย์ที่แพงขึ้นกว่าจะมาได้เครื่องนี้แต่บางครั้งผมก็ยกประโยชน์นี้ให้กับผู้บริโภคถ้าในกรณีสงสัย ไม่ชัดเจนนะผมก็จะขึ้นเครื่องนี้แต่ที่ผมแสดงทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อให้ชัดเจนมากขึ้นว่า พวกคุณที่เล่นอยู่เนี่ย สมเด็จหรือพระหลักๆที่เขาเล่นอยู่เนี่ย เป็นพระเก๊สัก90 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะเซียนพระอุปโลกพวกนี้เขาไม่มีความรู้เกี่ยวกับพระในตำนานที่จะต้องใส่อะไรจะต้องมวลสารมีอะไรไม่เคยรู้เรื่องเลยนะครับแม่พิมพ์ตียมพวายมี70 กว่าพิมพ์พวกเขาไปอุปโลกเหลือแม่กี่พิมพ์แต่โดยจริงๆมันมี400 กว่าพิมพ์ก็ใช้กันอยู่ทั้งพิมพ์ชาวบ้าน600 กว่าพิมพ์นะครับนี่เครื่องกำลังประมวลผลอยู่นะครับเราก็จะ มารอดูการเปลี่ยนแปลงเมื่อครบ ประมวลเสร็จก็ประมาณ60 วิ นะครับก็จะออกมาเลยว่าองค์พระองค์นี้มีอะไรนี่คือหลักวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากโควิดเสร็จคุณจะเห็นต่างประเทศจะหลั่งไหลกันมา มหาศาลแล้วขณะเดียวกัน ผมจะบอกเลยว่าจะมีเครื่องนี้อยู่ในเมืองไทย4 เครื่องจะมีที่จุดเช็คมีถึง4 ที่ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น เซียนพระต้องทำใจไว้นะครับหลังโควิดเสร็จอะไรเสร็จคุณต้องเตรียมเงินมาคืนอย่างโมโหลานเลยนะครับเท่าที่ฟังมาคืนไม่น้อยกว่า 70% ที่คุณเคยขายไปต่างประเทศนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูประมวลผลที่ผมโชว์อยู่ตอนนี้นะครับผมทำคลิปนี้เพื่อให้ต่างชาติดูนะครับ แต่คนไทยก็ได้ประโยชน์ไปด้วยทีนี้ประมวลผลเสร็จแล้วนะครับเราจะมาดูว่าเครื่องนี้ที่องค์พระตะกี้นี้มีอะไรบ้างนะครับท่องเลย
ครับก็อันแรกนะครับ เป็นปูนเปลือกหอย 0.0392% ครับผม อันที่2เนี่ยดิน7โป่ง 33.2521% เหล็ก 2.5971%
โทษทีเหล็กนี่นะครับเหล็กนี่คือมากับดินนะครับดินก็คือแร่ปะปนมาด้วยแร่ทุกชนิดนะครับนี่คือดินนะครับคือเหล็กธรรมดาที่อยู่ในดินนะครับ
อันต่อไปนะครับเป็น เหล็กไหลไพดำ 0.7627%
เหล็กไหลไพดำนี่คือตามคัมภีร์ของสมเด็จโตท่านเอาเหล็กไหล ทำเม็ดมะคำแล้วเสร็จแล้วเอาผงที่เหลืออยู่ไปผสมอยู่ในองค์พระ นะซึ่งตะกี้เราก็ได้เช็คกันจากในเครื่องว่า นี่ไงฮะเหล็กไหลไพดำ ที่เราจะเจออยู่ตรงนี้นะครับแต่องค์ตะกี้ก็มีเช่นเดียวกันแต่ว่าความละเอียดมันสู้เครื่องนี้ไม่ได้นะครับเพราะเอาท่องต่อไป
ต่อไปนะครับ เป็นดิน7โป่งนะครับ 0.3051 ครับ ต่อไปเป็นเงิน 0.0225% ครับสุดท้ายเป็นพาเลเดียม 0.0212% ครับ
พาราเดียมคืออะไร
จะเป็นธาตุที่แพงกว่าทอง2เท่าครับ
อ๋อแสดงว่ามีมวลสารที่แพงกว่าทอง2 เท่า
ซ่อนอยู่ในนี้ด้วยครับ
นะอยู่ในองค์พระองค์นี้นะครับ ทีนี้ ตะกี้เนื่องจากว่าการพูดการแปลหรือการอะไรผมแทรกอยู่นะครับทีนี้ก็จะให้ท่องตามที่หน้าจอเลยนะครับ
แรกนะครับแคลเซียมนะครับหรือปูนเปลือกหอยนะครับ 63.0392% ครับ ที่2เนี่ยสแกนเดียมคือดิน7โปร่งนะฮะ 33.2521% อันที่3เหล็ก 2.5971% ครับ อันที่4สตรองเตียมนะครับก็คือเหล็กไหลไพดำ 0.7627% ครับ อันที่5โมลิบดีนัมนะครับ 0.3051% ก็คือดิน7โปร่งนะครับ อันที่6 silver 0.0225% เงินครับ
ถือว่าคืออะไร
แล้วก็อันสุดท้ายพาเลเดียมนะครับ
เป็นแร่ที่แพง
0.0212% ซึ่งเป็นธาตุที่แพงกว่าทองคำ2เท่าครับ
อันนี้เราพูดเป็นภาษาไทยให้กับคนไทย นี่พูดภาษาอังกฤษว่าผลประมวลออกมาจาก พระองค์ที่อยู่ในเครื่องนี้มีมวลสารคืนนี้คือถือว่าเป็นพระแท้
Okay, just a few minutes ago, we just do the scanning of the amulet. Okay, take a look. We have already done the testing, and this is the result of the scanning. By the way, this is the latest technology, it's called fluorescent scanner, and we can find all the composition inside the amulet. This is the Somdet amulet. If you look at on the screen on the computer, the first one, calcium, 63.0392%. The second one is scandium. Third one is iron. The fourth one is strontium, molybdenum, silver, and palladium.
Compared to the Somdet book and the record, you see that this is accurate, and it's proof that this is a true Somdet. And next one, we'll do the test on the iron.
我是泰国马先生，各位国外、海外的同胞，对佛牌有兴趣的哈，今天我们来展示给你们看，就是说几十年来泰国所有的玩佛牌的都是骗人的，他们没有化学检查，没有历史上的证据，也没有什么证据可以拿出来讲是什么原料，是什么东西去和配料做起来的佛牌。今天我们用化学的方式来解释给你看哈。我们现在放大到大概2000倍以上，我们能够所看到的佛牌里边，这边我们所看到的就是那个有那个硫铁啊，就是好像泰国里边，我们中国也有，就是硫铁啊，就是比较有应该是很这个奇迹，跟是说有公流的哈，就可以保护我们的。再下来就是那个所有这佛牌里边的，刚才我们已进去那个电脑分析那个原料的，已经全部出来了哈。我们讲这个泰国话，可能你不会听哈，可是所有的原料在里边哈，我们就可以讲到说，贝壳，贝壳就是佛牌这สมเด็จ的贝壳，用贝壳的原料去烧做出来的，就是变成这个calcium。再下来就是那个来，第二排的
Scandium
scandium，
Scandium
就是那个泥土，彩色的泥土里边都是从山上那边拿下来的，懂吧？下边就是从泥土里边的铁，再下来就是硫铁，再下来
ดินเจ็ดโป่ง
就是彩色的在原料，就是老虎受伤的时候、病的时候要吃的这种圣土。再下来就是银，就是银的有0.0225，再下来就是
เงิน พลเดียม
来炼是一种金属，比黄金贵2倍的哈。所以今天我们这样子解释给你们看，就是说真正的佛牌可以用化学来检查出来的，尤其我们有那个经，经里边就是以前สมเด็จ写下来的五康写下来160多年的历史，再下来里边我们就来找这个机器，不是分析可以说牌是真的还是假的，这个机器只是来分析原料上跟那个经里边那个写在书里边的是不是一样？如果查出来一样，就是真的佛牌。所以以这边的原料就是跟那个佛牌经里边写的一模一样，所以里边有铁，跟有呢这个硫铁在里边，跟铁跟硫铁对这个刻铁里边应该就可以用化学来检查。可以，我们现在把那个佛牌拿下，就这边哈，这个佛牌的原料就是全部从这边做下来。那么这两个铁跟硫铁，应该对这个刻铁，这个是刻铁，如果刻铁跟铁在一起的话，就会发生这个化学的工料，我们就可以从这边看到哈，因为这个佛牌里边有铁跟硫铁在一起，那么我们再用这个刻铁来试一下，我们就可以看到两种碰在一起的时候会有发生我们这样子来给你们可以大家哈可以看得很清楚因为这个有硫铁跟铁，这个是刻铁，所以我们把它放在一起，你看就是化学的这个才是真正的佛牌，สมเด็จ的佛牌。你们如果手上有，你们可以试一下。那么也可以用这个高度放景去看，找这个原料。如果没有啊，你们可以通通要去退回给他们，因为几十年来他们玩的都是假的，工会都是骗人的，他们其实什么都不知道。你们大概有看到我的频道，6个月来我一直骂他们，他们也不敢对我有什么反应，因为他们基本上什么都不知道，连模具也没有，连个登记下来那个资料也没有，连个化学检查也没有，什么都没有，只有大炮。所以现在在泰国，从我们这机器进来，他们退佛牌退得很厉害，就是因为都是假的东西。你看我们检查，用化学检查，他们比赛过，这个都是比赛过来的哦。你看，都是比赛过来的，一名到第三名，我检查以后假的，我没收这一个。所以现在佛牌全部都98%都是假的。希望你们海外同胞，如果你们在这个检查之中发现有不对的，你们通通拿回来退给他们，因为现在已经在泰国已经发生这个退佛的佛已经潮流已经起来了，所以那个佛牌专家他们都是佛牌假专家，要不然什么都不知道，就是经过一个集团，大家这样子来骗人，现在已经变成泰国一个退佛的潮流，他们可能会不久会倒闭，也会逃跑。你们能退回给他们，因为现在可以化学可以检查，真跟假很明白，历史上的都有证据也有，化学检查也有，什么都有。啊，如果对佛牌兴趣的朋友们，大家可以去试试，你们手上的牌是真的还是假的，这个也是对你们有一个好处啊。การที่ผมตะกี้พูดเป็นภาษา อังกฤษก็ดี ภาษาจีนกลางก็ดี ก็คือตามความประสงค์ของ ชาวต่างชาติที่มาโทรมาถามผม ผมก็เลยมาไลฟ์ให้ดู แล้วก็การทดสอบให้ดูว่าพระเก๊เก๊ยังไง พระแท้แท้ยังไง นะครับ แล้วก็การที่ผมแปลเป็นภาษาให้เขาฟังว่าเครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องสามารถที่จะตรวจสอบพระแท้ กับเก๊ได้ เครื่องนี้เป็นที่ในการประมวลมวลสาร ทีนี้จากการประมวลมวลสารออกมา มันจะไปตรงกับคัมภีร์ใบลานไหม เมื่อตรงกับคัมภีร์ใบลาน มันก็คือพระแท้ ถ้าไม่ตรงกับคัมภีร์ใบลานที่บันทึกไว้ก็คือพระเก๊ของที่ไม่ยากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือประวัติศาสตร์มีหลักฐานจับต้องได้ วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้นะครับ ส่วนที่ผมพูดอยู่นี้ก็คือหวังว่าแฟนๆพระเครื่อง นะครับ คือคลิปนี้ออกไปผมเชื่อว่าต่างชาติ หลังจากนี้ เครื่องบินถ้าบินกันได้แล้วเข้าประเทศได้ รับรองว่าคืนพระเป็นระนาวนะครับ เพราะพวกเขาทุกคนเชื่อถือวิทยาศาสตร์ เขาไม่ได้เชื่อถือที่ลมปาก เพราะ ที่ลมปากที่พูดออกมาโดยท่านหนึ่งที่พูดออกมา พวกเขาเอาไปประเมินออกมาเสร็จ เป็นการตกใจกันขึ้นมาว่าอะไรที่ประกวดมาทั้งหมด รวมทั้งซื้อพระกันทั้งหมด เป็นแค่ เล่าลือเท่านั้นเหรอ หรือแค่ความจำมาเท่านั้นเหรอ โดยไม่มีหลักฐานที่จับต้องได้ ไม่มีประวัติศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ ไม่มีวิทยาศาสตร์ที่ได้ เพราะฉะนั้นผมก็เป็นห่วงนะครับว่า ต่างชาติจะคืนกันเป็นระลอกใหญ่หลังจากโควิดผ่านไปแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มันทดสอบอันนี้ส่วนหนึ่งก็คือให้แฟนๆพระเครื่องได้เข้าใจนะครับว่า พระเครื่องที่ท่านถือเก๊ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ซื้อจาก เซียนอุปโลกหรือองค์กรอุปโลกนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ด่าคนนะครับผมพูดแต่ความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นท่านเองก็สามารถพิสูจน์ได้ตัวท่านเองไม่ต้องเชื่อผม เชื่อวิทยาศาสตร์นะครับไม่ใช่ลมปากไม่ใช่ไม่มีบันทึกไม่มีหลักฐานที่จับต้องได้โดยเฉพาะมีท่านหนึ่งออกมาพูดบอกว่าใช้มัตเตอร์ไปปั๊มพระ ปั๊มบนแม่พิมพ์ หินลับมีด ผมว่าพูดคำนี้คุณพูดไปแล้วคุณจะไม่มีหน้าไปเจอคนอื่นนะครับหินลับมีดจะเอาอะไรมาปั๊มได้หินลับมีดมันต้องใช้ เขาเรียกว่าใช้ การแกะแม่พิมพ์ไม่ใช่เอามัตเตอร์ของคุณที่มาปั๊ม มัตเตอร์นี่มาปั๊มกับหิน ได้เหรอหินแตกทันทีเพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดไปบางครั้งคุณไม่ระวังนะครับหรือรู้ไม่จริงอย่าพูดซะดีกว่านะครับยิ่งพูดยิ่งเข้าเนื้อการที่คุณพูดไปแล้วเวลานี้มันไปกันทั่วโลกทำให้ชาวต่างชาติโทรเข้ามาถามผม ทั้งโทรทั้งไลน์ทั้งอีเมลมามากมายก่ายกองนะครับนี่คือพวกคุณทำของพวกคุณเองถ้าไม่มีความรู้อย่าออกมาวิจารณ์นะครับมันก็จะเกิดกระแสแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ